ภูผีกลิ่นศพ และเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน กลางปี สองพันยี่สิบห้า แนวป่าระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา บริเวณที่เรียกกันว่าภูผีและภูมะเขือ สถานที่ที่เคยเงียบสงบ และมีเพียงต้นไม้ล้อมรอบกลับกลาย เป็นฉากของการปะทะที่ไร้การพูดถึง ทหารเขมรกลุ่มหนึ่งถูกส่งเข้ามาประจำชายแดนด้วยคำสั่งด่วน และเสบียงจำกัด พวกเขาไม่ได้ถูกส่งมา เพื่อสู้รบจริงจังหากแต่เพื่อแสดงกำลัง แต่เมื่อปะทะเกิดขึ้นจริงคำสั่งถอนก็กลับมาแบบไม่พร้อมใด ฮ่าฮ่า หลายคนล้มลงตรงนั้น ไม่มีการเก็บศพ ไม่มีแม้กระทั่งการนับอย่างเป็นทางการ พวกเขา ตาย อย่างเงียบงัน อย่างไร้เกียรติ และที่สำคัญที่สุดอย่างถูกลืม กลิ่นศพมันฟุ้งจนแสบจมูก เสียงหนึ่งจากทหารลาดตระเวนไทยที่ผ่านจุดปะทะกล่าวไว้ในรายงานที่ไม่เคยเผยแพร่ เขาเล่าว่า อีกาบินว่อนเหนือยอดไม้เหมือนนัดกันมา บินวนบินต่ำจิกดึงศพที่กำลังเน่า ศพบางรายขึ้นอืดจนแทบดูไม่ออกว่า เป็นใครบางรายถูกสัตว์กัดกินไปแล้วครึ่งตัว และพวกเราทำได้แค่เดินผ่าน เพราะคำสั่งคือห้ามเข้าใกล้ อาจมีระเบิดดักไว้ ชาวบ้านในเขตชายแดนซึ่งเคยใช้เส้นทางป่านี้หาของป่าหาไม้ หรือข้ามแดนเงียบๆเพื่อไปขายของในตลาดฝั่งตรงข้าม ตอนนี้พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าแนวป่า มันมีกลิ่น ลุงพาชาวบ้านฝั่งกัมพูชาบอกกับนักข่าวท้องถิ่นเสียงสั่น กลิ่นมันเหมือนอะไรที่ไม่ใช่สัตว์ตาย และเขารู้ดี ว่ามันคือกลิ่นของคน ในขณะที่กลิ่นยังไม่จางในเมืองหลวงของกัมพูชาข่าวรายงานเพียงว่า มีการปะทะเล็กน้อยไม่มีการสูญเสียสำคัญ แต่ญาติของทหารที่ถูกส่งไปกลับไม่เชื่อ เพราะลูกชายพี่ชายหรือสามีของพวกเขาไม่เคยกลับมา เมื่อภาพถ่ายศพนับสิบในแนวป่าหลุดออกมาในโลกออนไลน์การโกหกก็เริ่มแตกออก พวกเขาตายจริง แต่รัฐบาลบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาตายตรงนั้น และไม่มีใครแม้แต่จะกลับไปเก็บร่าง กลางเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ญาติของทหารที่เสียชีวิตเริ่มรวมตัวกันหน้ากระทรวงกลาโหมในกรุงพนมเปญ เสียงตะโกนดังก้อง พวกเขาไม่ใช่สุนัขพวกเขาคือลูกของเรา บอกความจริงมาซะ บางคนเผารูปถ่ายลูกชายตัวเองกลางถนน บางคนกอดเสื้อทหารเปื้อนเลือดไว้แนบอก ดวงตาของแม่แก่คนหนึ่งจ้องว่างเปล่าขณะพูดว่า ฉันขอแค่กระดูก ไม่ใช่คำโกหก ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เริ่มสลายการชุมนุม ภาพในโซเชียลเริ่มถูกปิดกั้น ข่าวถูกบิด มีเพียงเสียงกระซิบในเครือญาติที่ยังคงพูดกันต่อว่า เขาตายมากกว่าที่พูดแน่ และไม่มีใครยอมรับ เสียงของภูเขาเงียบลง เสียงอีกาเงียบลง แต่กลิ่นยังอยู่ กลิ่นของการตายที่ไร้เกียรติ กลิ่นของคำโกหกจากเบื้องบน กลิ่นของดินที่เปื้อนเลือด และไม่มีใครขุดขึ้นมาแม้แต่เพื่อฝัง เสียงผู้พากย์เบาลง กดอารมณ์ มีบางคนบอกว่า ยังได้ยินเสียงคนพูดภาษาเขมรในป่ายามดึกทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว พวกเขาอาจไม่ได้จากไปทั้งหมด แต่อาจยังรอใครสักคนกลับไปบอกว่าพวกเขาเคยมีชีวิต